คนเสียใจเธออยู่เป็นร้อย คนถูกใจเธออยู่นับพัน ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ที่จะรวมฉัน เธอดูดีในแบบของเธอ แค่ได้เจอฉันก็เพ้อสั่น ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ที่แค่รุมรักเธอ แค่ได้มองก็ได้แล้วตายอีก ไม่ให้เป็นเจ้าของอ่ะไม่ให้ใครเจ็บอ่ะไม่อยากให้มีแฟนอ่ะ ไม่งั้นฉันคงแย่นะช่วยอยู่ให้ฉันมองไปตลอดไร้จิต อยู่คนเดียวงี้ดีจะตายมีใครตายเชื่อเธอ
อย่า
แค่เธอนะบอกว่าเธอยังเหงาฉันก็สบายใจ อยู่คนเดียวด้วยกันก็พอ ไม่ได้ขอให้เธอมาไกล ให้เป็นความหวังของใครต่อใคร
ให้
ไปนานๆ ก็เธอดีจะมีภาระ เป็นที่รักของทุกๆคน ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ที่จะหลงรัก